เราจะมาทดลองปลูกแตงโมกันนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เตรียมดินนะครับแล้วก็ ชักร่อง รองพื้นด้วย ปุ๋ยคอกนะครับถ้าใครมีขี้ไก่ก็ขี้ไก่แต่ผมไม่มีขี้ไก่ผมจะเอาเป็น คอก ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกหรือขี้วัวนะครับ แล้วก็ใส่เนี่ยใส่ไอ้ ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับรองพื้นไปเลยนะครับ ชักร่องนะครับแล้วก็ จะทำการไถกบนะครับแล้วก็ใช้รถมาปั่นตีดินให้มัน เรียบนะครับจะเอาผ้ายางคลุมแล้วก็ เดินท่อน้ำหยดด้วยนะครับจะลองทดลองปลูกดูว่า จะ สวยไหมจะขึ้นไหมนะครับผม สูตรนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงปลูก ทำไปมั่วๆนะ นะครับ แล้วก็แตงโมที่ใช้ปลูกนะครับเป็นพันธุ์ พื้นบ้านนะครับเพราะขาย กิโลไม่ใช่เป็นกิโลสิเป็นกระปุกละห้าร้อยบาทนะครับ เพาะใส่ถาดแล้วได้ไปดูจะเป็นพาไปดู แตงโมที่เพาะใส่ถาดไว้นะครับผม สำหรับพันธุ์แตงโมนะครับที่เราทำการเพาะนะครับ เป็นพันธุ์ ซื้อในร้านค้าเลยนะครับไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร <laughs> จำไม่ได้นะครับ เป็นซองนะหนึ่งซองห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมมีทั้งหมดหนึ่งพันเม็ดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็หนึ่งพันต้นนะครับ พันต้น เพาะไว้ประมาณน่าจะสิบวันแล้วแหละสิบวันนะประมาณนี้นะครับเนี่ยกำลังขึ้น จะแตก ยอดที่สามนะครับอันนี้เป็นแบบสองใบมันจะขึ้นเนี่ยถ้ามันสวยๆหน่อยมันจะเป็นต้นเนี้ยนะ เนี่ยเนี่ย มันจะมียอดที่สามออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็ทำการลงหลุมได้เลยนะครับ ตอนเอาลงหลุมแล้วก็ใช้ช้อน คว้าน เป็นลงหลุมเลยนะครับ เราจะทำทำการเตรียมแปลงก่อนแล้วเราจะยก ไปปลูกนะครับผม ตอนนี้ได้ทำการ เตรียมร่องนะครับ ยกเป็นคูขึ้นนะครับผม สามร่องนะ ยาวนะครับ แล้วเดินน้ำเรียบร้อยเดินสายเทปนะครับเป็นเทปหยดน้ำ เทปหยดน้ำราคาไม่แพงนะครับเนี่ย ผมซื้อมา สองร้อยกว่าบาทนะครับไม่ถึงสามร้อยนะสองร้อย สองร้อยสามสิบนี่แหละนะครับยาวห้าร้อยเมตรเลยนะครับ ขนาด รูน้ำหยดนะครับเขาก็จะ อยู่ห่างที่สามสิบเซนนะครับจะหยดจะหยดแบบนี้ครับน้ำหยดจะหยดลงทีละหยดทีละหยดไปเรื่อยนะครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ แล้วก็จะลดแตงโมอันนี้มันมันรั่วนะผมปิดต้องหาอะไรมาปิดนะครับ มันวาล์วไม่ดีนะครับต้องหาหัวมาปิด ไม่แพงนะครับเนี่ย แล้วหยดน้ำให้มันชุ่มๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคลุมผ้ากันเนี่ย จะลองปลูกแบบคลุมผ้าดูนะครับ สำหรับผ้าดำผ้าดำคลุมนี้ก็ราคาไม่แพงเหมือนกันสองร้อยกว่าบาท สองร้อยสองร้อยแปดสิบนะถ้าจะไม่ผิดนะ ครับ กว้างประมาณแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ รูที่เขาเจาะมานี่ห่างกันสี่สิบเซนนะครับ แต่สายหยดน้ำจะห่างกันสามสิบเซน แต่ก็แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็จะหยดลงไปเรื่อย มันก็จะชุ่มทั่วไปนะครับ เนี่ยผ้าก็ถูกเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ไม่แพงนะครับ ถูกมาก อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทสองร้อยอันนี้ก็สองร้อยกว่าอ่ะตีสามร้อยเนี่ยสามร้อยสามร้อยนะครับ ทำการปูผ้านะครับ ปูไปแล้ว ก็จะ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่จะใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ ตอนนี้เราปูผ้ายาง เกือบเสร็จแล้วนะครับ จะเหลืออยู่แค่สองแถวนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะปูให้เสร็จแล้วก็มาปลูกกันนะครับ ว่า ปลูกยังไง มาทดลองกันนะครับ ว่าจะผ่านไหมนะ เพราะดินก็เป็นดินค่อนข้างเหนียวหน่อยนะครับ แต่เราคิดว่าน่าจะปลูกได้ เพราะว่ามัน มันยังชุ่มอยู่แล้วก็เราใช้ระบบรดน้ำด้วย น้ำหยดนะครับ ก็ลองดู ตอนนี้ลงทุนก็เข้าไปประมาณ สามพัน บาทนะครับ รวมค่าไถค่านั้นค่านี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ สามพัน ยังไม่รวมค่าปุ๋ยเลยนะครับ รอดูว่าแตงโมเราจะเป็นยังไงนะครับ เรามา ลองดูกัน ไม่ลองไม่รู้นะ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้นะครับ ลองลองดู แตงโมที่ ออกจากเบ้านะครับ รากเยอะมากนะครับ แต่ปลูกยากหน่อยเพราะดินมันเป็นดิน ดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่ดินร่วน เวลาปลูกต้องระวังระวังเบ้าแตก ปลูกแล้วก็ ใช้นิ้ว บี้ ดินด้านข้างนะครับ กดให้แน่น ประมาณนี้นะครับ จะปลูกยากหน่อยเพราะดินเป็นดิน เหนียว ต้องรดน้ำก่อน
อีกหนึ่งอาทิตย์จะมา
อ่า เดี๋ยว จะปลูกให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวตามผลยังไงก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
มาใส่ของเจ้าของอีก
แถวนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะปลูกเป็นหลุมหลุมไปเลยนะครับ ก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้จะเสร็จไหม <laughs> รอชมนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะตามผลให้ดู